นี่เขาจะบินวนมาวนไปอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยพี่สมปองหันกล้องตามไม่ทันค่ะโอ้ยเยอะมาก ยอมรับว่าเยอะมากดีค่ะนี่ค่ะ นี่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  โอ้ย
กำลังนัดกันจะเริ่มรวมทีนี้มา
นี่เริ่มรวมกลุ่มนกน้อยเริ่มรวมกลุ่มจ้ะ
ใช่ใช่
นี่เขาจะบินวนมาวนไปอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยพี่สมปองหันกล้องตามไม่ทันค่ะโอ้ยเยอะมาก ยอมรับว่าเยอะมากดีค่ะนี่ค่ะ นี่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  โอ้ยนี่จ้ะหมุนจ้ะหมุนตามโอ้ยฝูงนกค่ะฝูงนกล้วนๆค่ะ เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะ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 นี่โอ้ยนี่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  โอ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะจนบอกไม่ถูกค่ะ เยอะมากๆค่ะ ฝูงนกเขานัดรวมตัวกันค่ะเยอะมากเลยค่ะเขาจะบินมากันทีละกลุ่มละกลุ่มแล้วเขาก็จะมารวมกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เขาจะไปประสานรวมกันนั่นค่ะ
แป๊บนึงก็จะมารวมอยู่ตรงนี้
นี่จ้ะ
อุ้ยเป็นสายเลย
คื อสวยมากอะค่ะทุกคนนี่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 โอ้ยพี่สมปองก็หมุนตามไม่ทันค่ะ เยอะเหลือเกินค่ะ โอ้ยนี่ค่ะ ดูสิคะดูสิคะทุกคน นี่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  หมุนกล้องตามไม่ทันค่ะทุกคน นี่ดูสิดูสิคะทุกคนดูค่ะวันนี้มารวมกลุ่มกันอีกแล้ววันนี้พี่สมปองมาเก็บคลิปสดๆเลยค่ะดูสิคะนี่ค่ะนกค่ะนกนก นกค่ะดูสิคะ ดูสิดูสิเยอะมากเลยค่ะ
มาแล้วเหรอ
จ้า
หนูยังไม่เห็นนกเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ นี่นี่กำลัง นี่เห็นไหม นี่กำลังบินวนกำลังบินวน น่ะเขากำลัง วนมาวนไปกันอยู่
นู่นนู่นนู่น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะไปนัดกันอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาจะไปนัดเห็นไหม
ดูสิน่ะเยอะเลยอ่ะ
เป็นพื้น
นี่ นี่แหละ
เริ่มมาเริ่มมา
เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนกนี่จ้ะ นี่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 
นู่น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 
นั่นนั่นนั่นน่ะดูสิดูสิ
เดี๋ยวมันก็จะเยอะ
เริ่ม
อู
น่ะ
้
ดูสิคะดูสิคะนี่นี่นี่ข้างบนนี่ก็มาอีกนี่ป้าที่เยอะมากเลยค่ะทุกคนนกค่ะนกนกนกมารวมกลุ่มกันจ้า
โอ้โห
เยอะมากๆค่ะทุกคน เยอะมากๆนี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้ยเยอะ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  เยอะจนเกินที่จะบรรยายให้ฟังค่ะ เยอะมากๆค่ะ เหมือนเขานัดกันมาเล่นนะจ๊ะ เยอะจริงๆค่ะทุกคน เนี่ยแล้วก็ไปรวมตัวกันจ้ะ นี่จ้ะ เขาจะมาเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแล้วเขาจะรวมกันให้เป็นสายวง นี่จ้ะ สวยมากค่ะทุกคน สวยมากสวยมาก สวยจริงๆนี่ค่ะ ดูสิคะดูสิ เวลาเขาจับกลุ่มกันแล้วอ่ะ สวย สวยเหลือเกินค่ะ ไม่เคยเห็นเลยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะ เหมือนกับคลื่นทะเลเลยค่ะดูสิคะนี่ค่ะนี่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  อ๋อฮะสวย สวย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  นี่จ้ะ สวยจนเกินจะอธิบายค่ะ นี่อ่ะหมุนตามค่ะ ตามค่ะ ตามกลุ่มที่เขาจับกันตัวกัน จ้ะ เยอะมากค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นกาแต่จะมีกาปนอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะค่ะมีแค่เสียงเขาแป๊บนึง อันนี้จะเป็นนกตัวเล็กๆอะค่ะ เยอะมากๆค่ะทุกคน นั่นจ้ะวนกันเป็นสายสายเลยค่ะ นั่นนะจ้ะ นี่เขาจะบินวนมาวนไปอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยพี่สมปองหันกล้องตามไม่ทันค่ะโอ้ยเยอะมาก ยอมรับว่าเยอะมากดีค่ะนี่ค่ะนี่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  โอ้ยนี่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  นี่นะ
เดี๋ยวรอ
เขาจะไหลไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงให้มันรวมตัว
ตรงยอดไม้นะคะ มาสดๆเลยค่ะวันนี้
เดี๋ยวเขาจะมาตรงนี้
นี่ค่ะ ดูสิคะน่ะเริ่มรวมตัวกันเป็นสายยาวมากเลยค่ะนี่ค่ะ
พี่เอาไลฟ์สด
ไม่ไลฟ์สดค่ะ อันนี้คือเก็บภาพไว้ก่อน
อืม
เหมือนเขามาบินว่อนเล่นลมอยู่ในหมู่บ้านนะจ๊ะ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดยังวนกันอยู่ค่ะ จ๋า ดูสิ สวยมาก วิ่งตามนกค่ะดูสิคะ สวย สวยเหลือเกินน่ะ หมุนกล้องตามนกค่ะทุกคนดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เยอะพี่แอลไม่ต้องไปไหน
นี่จ้ะเขาจะบินวนอยู่อย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออ
สวยงามเกินกว่าที่จะอธิบายเลยค่ะทุกคน
เนี่ยไฟเขาจะลงอยู่ตรงนี้ นี่ โอ
นี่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 
้
มาเป็นลูกคลื่นเหมือนกับลูกปลาเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนกับ
เหมือนกับลูกปลาที่อยู่ในน้ำทะเลอ่ะ
เอ ใช่ เหมือนแมงกะพรุนที่เป็นวูบวูบวู
น่ะดูสิจ้ะ น่ะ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 
ย
นี
ว้า
่
ว
นี่หมุนตามเลยค่ะทุกคน โอ้ย นั่นค่ะ เป็นผื
บอกพี่รออยู่ตรงเนี้ยแหละเดี๋ยวมันก็มา
น
เต็มท้องฟ้า มันมีให้เราลุ้น
ใช่ นี่
บางทีเป็นรูปหัวใจนะ เดี๋ยวเขาจะรวมตัวตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนี้ได้เห็นเป็นมาเป็นกลุ่มๆนี่ นี่จ้ะ
นี่ไงนั่นเป็นลูกๆพี่แอลมายืนตรงนี้เดี๋ยว
นี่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  แล้วเขาก็จะรวมตัวกันนี่จ้ะ นี่เลยค่ะทุกคนโอ้ย
พี่แอลตรงนี้จะเห็นชัด
โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
สวยงามเหลือเกินค่ะทุกคน
โอ้โห
ที่แรกคิดว่าเป็นนกกาไม่ใช่กาค่ะ
ไม่ใช่กา มันเป็นนกเหมือนนกกระจอกเล็กๆ
เป็นนกกระจอกเป็นนกอะไรสักอย่างนะคะนี่เขาก็จะรวมกันเป็นแพ
กามันต้องร้องกากาเนาะ
ใช่ฮะดู
ไม่ใช่กา
ไปแล้วนะ
พี่มารอกินชาก่อน
โอกูแทเชอรี่
Ouais, tous les jours ils font ça.
เฮ้ยแทเชอรี่แทเชอรี่ นั่นเป็นลูกคลื่นมาเลยค่ะทุกคนนั่น รวมกันจ้ะ ซ้ายฝามาก็จะมารวมกัน นะนะ นั่นนั่นนั่น
นู่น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 ซ้ายซ้าย
นะนี่จ้ะ นี่จ้ะแล้วจะขึ้นเป็นแพแบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะสวยงามนี้รวมกลุ่ม พี่สมปองก็ไล่กล่องตามนกไปด้วยค่ะ
เยอะมากคุ้มค่า รอมาหลายวันนะ นี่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 
นี่ นี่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 ช่วงเวลาที่เข้ามารวมกลุ่มรวมตัวกัน นี่จ้ะ
โอ้ยดูดิดูดิ
เยอะมากค่ะทุกคน
ไม่ได้เห็นง่ายๆนะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ใช่ปีมีครั้งเดียวนี่จ้ะ
เขานอนคุยกันอยู่ตรงต้นนั้นน่ะ
นะ นอนอยู่บนยอดไม้สีเขียวนั่นเลยค่ะ
จ้ะ
เต็มเลยลงตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็ต้นไม้อีกหลายต้นค่ะเขาก็พากันลงค่ะ พากันลงพักค่ะนั่นค่ะ
หมด
นั่นคือจุดเป้าหมายของเขากันค่ะ
เขาไปประชุม
เสียงสะเมงเซ็งแซ่เลยทีนี้ น่ะ
Bonsoir.
บงซัว
Ça va?
<laughs>
Oui, ça va et vous?
นั่นคือจุดเป้าหมายของเขาคือพุ่มไม้สีเขียวข้างหน้านู่นเลยค่ะ
ก็เป็น
พากันลงเป็นห้องฝูงใหญ่เลยค่ะนั่นน่ะ
อามี่ ไม่ใจ
น่ะเต็มเลยค่ะดูสิคะน่ะดูนัวเนียเลยเป็นยอดไม้นั่นน่ะค่ะ
คุยกันใหญ่เลย
ใช่ตอนนี้อยู่ที่วัดยอดไม้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เล่นให้เราชมแล้วก็นี่ลงยอดไม้
โชว์ความสวย
อยู่เป็นยอดไม้นั่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็หมดแล้วค่ะ
โชว์ความสวยงาม